มาไอเจล่าอยู่ตรงนี้สองตัว แล้วพาหลี่ไปเนี่ยมึงเข้ามาในอาณาเขตกูเลยพวก ปึ๊บตีครับผมปึ๊บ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 แดดหลบเจ็ดร้อย unit ตีปกติพอสอง หนึ่ง สองเรียบร้อย solo queue เดี๋ยวเราปักธงหน้าป้อมมันนี่แหละ นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายมึงมานี่เลยกลางอาณาเขตครับผมยาเลีย solo queue มาครับน้องพี่ passive ไม่มีแบบนี้ก็ไปเกิดใหม่นะปึ๊บ เธอน่ะ
Is it real
เคยเห็นดวงจันทร์ไหม
or just a dream?
ฉันหมายถึง ดวงจันทร์ดวงแรกเนี่ย และนี่คือบทพูดของตัวใหม่นะครับผมในตำแหน่ง mid lane ที่มีชื่อว่า Haya นั่นเองนะครับผมในตำแหน่ง mid มาใหม่สดๆร้อนๆเลย ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเราสามารถซื้อผ่านเหรียญในเกม หรือว่าใช้โทเค็นเวลาซื้อได้นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่จัดเนี่ยก็มาซื้อกันได้เนาะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า skill น่าสนใจมากๆนะครับซึ่งมีความสามารถแบบไหน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในโหมดฝึกซ้อมกันพร้อมกับแนวทางในการเล่นและการคอมโบเบื้องต้นนั่นเองนะครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะยังลงแรงไม่ได้นะตัวละครตัวนี้เนี่ยเพราะมันโดนแบนแน่นอนน่ะถ้ากูไม่ได้เล่นมึงก็ไม่ได้เล่นเนอะก็เดี๋ยวเรามารู้จัก passive กันก่อนนั่นเองนะครับซึ่ง passive ของ Haya เนี่ยจะทำงานอยู่ทั้งหมดสามอย่างเนาะเป็นการสร้างสัญลักษณ์นะครับผมเป็นการเสริมพลังและก็สร้างความเสียหายเป็นเวทนั่นเองนะครับผมเมื่อเราใช้ skill นะครับก็จะทำการสร้างสัญลักษณ์นั่นเองซึ่งสัญลักษณ์เนี่ยจะอยู่ใต้เท้าของศัตรูและสามารถ mark ได้มากกว่า สี่ห้า ตัวขึ้นไปเลยนั่นเองนะครับผมก็คือตัวทั้งห้าตัวและ passive ที่สองนะครับเมื่อเราใช้ skill ทั้งสาม stack หมดมือนะครับแล้วกดโจมตีปกติมันจะยิงกระสุนออกมาสามลูกนะครับเป็นกระสุนเวทเนาะโจมตีปกตินั่นเองปึ๊บปึ๊บอ่ะดูนะ แล้วก็ตีปกติหนึ่งทีปึ๊บเห็นไหมมันจะปล่อยออกไปสามทีเนี่ยเป็นสายเสริมพลังสร้างความเสียหายเป็นเวทให้มันตีแรงขึ้นนั่นเองสำหรับ passive นะ skill ต่อไปนะครับผมก็คือ skill หนึ่งเนี่ยเป็นคลื่นจันเซียวนะครับผมเป็นการเลือกทิศทางว่าเราจะปล่อยไปทางทิศทางไหนก็ได้นะครับปึ๊บเมื่อเราปล่อยไปแล้วเนี่ยเป็นการสร้างความเสียหายเป็นเวทเนาะแล้วก็ทิ้งสัญลักษณ์ไว้กับศัตรูนั่นเองพอเราแปะ skill หนึ่งไปปุ๊บ แล้วย้ำ skill หนึ่งไปหนึ่งทีปุ๊บเห็นไหม true damage ขาวมันก็จะขึ้นมานะครับนี่เป็น damage true damage พิเศษนะครับผมสำหรับ skill หนึ่งและ skill หนึ่งเนี่ยยังแปะสัญลักษณ์ได้มากกว่าห้าตัวเลยนะครับเห็นไหมทุกตัวเนี่ยจะโดนสัญลักษณ์หมดนะครับผมพอเราย้ำ skill หนึ่งเข้าไปเนี่ยก็จะโดน True Damage ทุกตัวที่มีสัญลักษณ์นั่นเองนะครับสำหรับ skill หนึ่งนะหากว่าตัวไหนที่ไม่ไม่มีสัญลักษณ์นะครับผมมันก็จะโดนเพียงแค่ damage ที่เป็นความเสียหายเวทเท่านั้นนะในส่วนของ skill สองของ Haya นะครับผมเมื่อเรากดใช้งานเนี่ย เราจะได้รับโล่นะครับผมพร้อมกับสร้างความเสียหายเป็นเวทแถมยังทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะได้ด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าศัตรูที่มีสัญลักษณ์นั่นเองพอเรากด skill ย้ำไปหนึ่งทีเนี่ยศัตรูจะโดนสถานะเป็น ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับแต่พอเรากดย้ำไปหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะโดนเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีเท่านั้น เพราะว่ามันจะลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง หรือถ้าศัตรูที่ไม่มีสัญลักษณ์แล้วเรากด skill สองไปเลย มันก็จะโดนสถานะแค่ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีเท่านั้น ถ้ามันมีสถานะอยู่ใต้เท้านะครับปุ๊บนี่คือสัญลักษณ์ของเราเนาะกด skill สองไปหนึ่งที่ มันก็จะโดน stun ศูนย์จุดห้า วินาที ไม่ได้นานนะ คือเล็กน้อยถึงปานกลางนั่นเองนะครับ แต่มันก็ช่วยให้ศัตรูเนี่ยชะงักได้นั่นเอง กด skill สองปุ๊บ ได้รับโล่สร้างความเสียหายแล้วก็สร้างสถานะ มากันที่ skill สุดท้ายนะครับผมความสามารถอย่างสุดท้ายคือ skill สามของตัว Haya เนี่ยมันทำอะไรกันได้บ้างนั่นเอง เมื่อเรากด skill สามนะครับผมจะทำการลิงก์ศัตรูเนี่ยเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ เห็นไหมเราสามารถเลือกได้เลยนะครับหนึ่งเป้าหมายเท่านั้นนะทุกคน ต่อให้อยู่ สี่ห้า คนเนี่ยเราก็เลือกได้แค่ หนึ่ง คนเท่านั้นเนาะมันทำการลิงก์ศัตรูเนี่ย หนึ่งจุดห้า วินาทีเลยนะครับผม หลังจาก หนึ่งจุดห้า วินาทีเนี่ยมันก็จะเข้าพาสู่ห้องแห่งฝันนั่นเองนะครับ คืออาณาเขตของตัว Haya เนี่ยปุ๊บเห็นไหมเมื่อเราเข้าสู่ใช้งานนะครับผมมันจะ reset cooldown ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สอง skill สามนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับพอเรากด ultimate ปุ๊บเนี่ยมันจะลิงก์ศัตรูเนี่ย หนึ่งจุดห้า วินาที ภายใน หนึ่งจุดห้า วินาทีเนี่ยเราจะได้ลดความเสียหายนะครับที่ได้รับเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย และ หนึ่งจุดห้า วินาทีนี้เราอย่าหลุดจากศัตรูเด็ดขาดนั่นเอง ถ้าศัตรู flicker หนีหรือว่าเราห่างจากศัตรูเกินไปเนี่ยลิงก์มันก็จะขาดก็จะไม่ถูกพาเข้าสู่อาณาเขตนะครับลิงก์ปุ๊บ หนึ่งจุดห้า วินาทีพาศัตรูเข้าปุ๊บ ทุก skill จะถูก reset หมดนะครับเมื่อเรากด ultimate อีกหนึ่งครั้งในระยะของอาณาเขตนะครับมันจะทำการ dash หนีศัตรูเนี่ยเจ็ดร้อย unit นั่นเองอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับปุ๊บ พอเราเข้าไปใกล้ศัตรูเนี่ยเรากด ultimate หนึ่งครั้ง มันจะ dash ถอยหลังนะครับคือออกห่างจากศัตรูเนี่ยเจ็ดร้อย unit และเมื่อเรากด ultimate นะครับผมในห้อง แห่งฝันนะครับเราจะได้รับโล่ด้วยนั่นเองนะครับผม สรุปแบบเข้าใจง่ายนะครับผมกดลิงก์ ultimate หนึ่งจุดห้า วินาทีปุ๊บเข้าสู่ห้วงแห่งฝันและลด cooldown ทุก skill นั่นเองเมื่อเรากด ultimate ย้ำอีกหนึ่งที่ทำการ dash หนีศัตรูเจ็ดร้อย unit นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของ combo นะครับว่ามันทำงานยังไงนั่นเองนะซึ่ง combo เนี่ยหลักการง่ายๆนะครับอิงกับ passive ของตัว Haya เนี่ยเราต้องทิ้ง stack บนมือให้หมดทั้งสาม stack แล้วตีปกติหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเอา damage เสริมนั่นเอง combo แบบ basic นะครับทุกคนให้เราสร้างสัญลักษณ์ก่อนไปหนึ่งทีเนาะแปะด้วย skill สองเพื่อเอา stun ศูนย์จุดห้า วินาทีแล้วก็ย้ำไปด้วย skill หนึ่งเมื่อ damage หมดนะครับให้เรากดโจมตีปกติหนึ่งครั้งเพื่อเอา stack นั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมและพอมัน reset เสร็จหนึ่งทีเนี่ยเราจะกดหนึ่งหรือสองก่อนก็ได้นะครับถ้าเป็นระยะประชิดเนี่ยให้ทุกคนกดสองกดหนึ่งแล้วกดสองแล้วตีปกติแล้ว ultimate นะครับผมปึ๊บลิงก์เข้าศัตรูปุ๊บเรา reset นะครับถ้าหากว่าศัตรูเข้ามาใกล้เรากด ultimate หนึ่งที dash หลบนะครับกดสอง หนึ่ง สองตีปกติเห็นไหมแล้วก็วนไปในนี้เรื่อยๆนะครับออกมาถ้าศัตรูยังไม่แตกนะครับกดย้ำไปหนึ่งทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตีปกติ แค่นี้มันก็ร่วงแล้วนะจ๊ะ combo คมจอยนะครับบอกเลยว่าโคตร basic และเล่นง่ายมากๆเดี๋ยวไปดูในเกมมันดีกว่าไป ใช้กับ creep ได้อยู่ เร็วด้วยนะ เราน่าจะอ้อมผิดทางนะเนี่ย ตลอดเลือดนิดเดียวกูเขียวได้ปะปึ๊บ อือหือ อย่างนี้ต้อง flicker โยกปึ๊บปักธง ปักธงเอาโล่นะครับทุกคน รู้สึกต้นเกมมันจะเบานิดหน่อยแฮะโอเค เวลาเราใช้ skill เสร็จนะครับผมก็อย่าลืมตีปกตินะ ว่ามัน passive มันจะทำงานหลังจากที่เราใช้ skill เสร็จเนาะ แองเจล่ากำลังเดินมานะครับอ่านี่ไง ตายเลยไหมไม่ตาย ปึ๊บเราเดี่ยวไอ้นี่ดีกว่า มา อุ้ยยาเลียว่ะทุกคนแล้วแล้วยาเลียกด passive ผมไม่น่ารอดนะ เราล็อกผิดตัวว่ะ เรียบร้อยครับผม หนีดิไม่อยู่แล้ว ปล่อยกู คือเวลาเราปล่อย skill สองเรายังได้รับโล่ด้วยนะ นี่ก็คือข้อดีเวลาเราจะหนีเนาะ แปะตีอุ้ยถอยอันนี้มาปึ๊บถอยเลย อุ้ยสวย เกือบล่วงแล้วไหมล่ะ เอาเดี่ยวไอ้ตัวชาลอตดีไหม เดี่ยวสักตัวเลยไหม ล็อกผิดตัว หลบครับผมปึ๊บปึ๊บตีปกติตีปกติตีปกติล็อกแล้วก็ตีปกติไปครับผมเรียบร้อย solo queue กลางอาณาเขต เวลา combo ของตัว Haya เนาะปล่อยหนึ่งกับสองให้หมดมือนะครับแล้วก็ตีปกติ แบบนี้ปล่อยให้หมดแล้วก็ตีปกติแล้วก็กลางอาณาเขต ปึ๊บอย่าให้มันหนีนะครับปึ๊บแล้วก็ตีปกติตีปกติเรียบร้อยแล้วก็ออกนะครับ คือปล่อย skill ให้มันครบสาม stack แล้วก็ตีปกติ มันจะแรงมากนะครับ อ่าปึ๊บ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  มาดิเรียบร้อยครับผม บอกเลยว่า skill หนึ่ง Haya ไกลมากครับ เอาไปโซโล่ในป้อมเลยไหมปึ๊บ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 ตีปกติลิงครับผม มา ปึ๊บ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 เรียบร้อยครับผมแล้วก็ออก <laughs> มันโกงมันแรงมากและในอาณาเขตนะครับตอนที่เราลิงก์เราต้องรอ หนึ่งจุดห้า วินะซึ่งในระยะ หนึ่งจุดห้า วิเนี่ยเราจะได้การลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มันก็ไม่ได้กด ultimate แล้วก็เข้าสู่อาณาเขตทันทีเนาะ มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันอยู่เพราะถ้ามันเข้าทันทีเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างจะโกงไปนิดนึง ผมถึงบอกไงว่าทุกตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันจะมี space ให้มันแทรกแซงอยู่นะครับ ปึ๊บล็อกไปแล้วก็ตีปกตินะครับปึ๊บ กดโล่เลยปักธงครับผมเอาโล่อุ้ยถอยอเลซิโอมาแรงยังวะ จะบอกนะไม่ไหวกับอเลซิโออ่ะ โอ้โหอเลซิโอมันโล่เยอะกว่าเว้ย ปาด skill หนึ่งไปเรื่อยนะทุกคน ปาดไปอีกครับผม <laughs> เฮ้ยอเลซิโอมันโล่หนาจัดเลยอ่ะมันกลางโล่ฟิลิปปินส์ด้วย ปึ๊บปึ๊บ ultimate เลยนะกลางอาณาเขตนะครับผมปึ๊บ ulti เราจะรีนะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้ามันพุ่งเข้ามาให้กด ultimate หนึ่งทีแล้วก็ตีปกติ แปะสองนะครับเรียบร้อย solo queue คือในวงของ ultimate อ่ะมันดีตรงที่เราใช้ ultimate เสร็จใช่ไหมรอแค่ หนึ่งจุดห้า วิอย่าให้มันลิงก์ขาดถ้าลิงก์ขาดมันก็จะหลุด หนึ่งจุดห้า วินี้ถ้าลิงก์ไม่ขาดนะครับมันก็จะดึงเข้าสู่ ไอตัวของ อาณาเขตเนาะ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย ultimate ของเรามันจะ reset ทันทีนะครับเราสามารถกดเพื่อนหนีจากศัตรูได้เนี่ยระยะคือเจ็ดร้อย unit นะครับ มันดีตรงนี้นี่แหละมาแองเจล่าอยู่ตรงนี้สองตัว แล้วพาหลี่ไปเนี่ยมึงเข้ามาในอาณาเขตกูเลยพวก ปึ๊บตีครับผมปึ๊บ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 แดดหลบเจ็ดร้อย unit ตีปกติพอสอง หนึ่ง สองเรียบร้อย solo queue เป็น mid lane ที่โซโล่กับป่าได้นะครับด้วยการหนึ่งหนึ่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ หลี่ใบงงอยู่ในดงอาณาเขต เป็น mid lane ที่แบบว่าคือโดนแบนแน่นอนอะ meta patch นี้นะครับ คือถ้าจะเอาตัวมาแก้มันนะก็คงเป็นตัวแบบประชิดทันทีอย่างพวกหลี่ใบ พวกตัวของลิงนะที่แบบต้อง burst ล่วงเลยอย่างเงี้ยลูน่าก็น่าจะโอเคอยู่ หรือไม่ก็เป็นแบบพวก ป่าแท้งเลยนะครับ ถ้าแบบเลือดไม่น้อยจริงๆเนี่ยเอาไม่ลงนะจ๊ะอุ้ยผมตีปกติไม่ทัน ยาเลียมันโดดซับหัวทันนะ จะจบได้ไหม ไอ้นี่มาละล็อกก่อนเลยปึ๊บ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 เรียบร้อยโดนจริงไปก่อน เรารออาณาเขตใส่ตัวนี่แหละผมจะเอา carry มานะผมอยากได้ตัวของอเลสซิโออ่ะ รอมันโดดมา เดี๋ยวเราปักธงหน้าป้อมมันนี่แหละ นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายมึงมานี่เลยกลางอาณาเขตครับผมยาเลีย solo queue มาครับน้องพี่ภาษีไม่มีแบบนี้ก็ไปเกิดใหม่นะปึ๊บ แปะครับผมแปะแล้วก็ตีแปะแล้วก็ตีตีภาษีหมดภาษีหมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บปีกหลบครับผมช่วยใครได้บ้างช่วยใครได้บ้างช่วยใครได้บ้างช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยอูเคียวมึงช่วยกูด้วย น่าจะจบก่อนนะเนี่ย เรียบร้อยครับผม คือมันเล่นสนุกมากเป็น mid lane ที่เล่นสนุกมากนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ธงไทย โคตรสนุกเกม mid lane เป็น mid lane ที่แบบน่าจะโดนแบนแน่นอนนะครับก็ลองเอาไปเล่นดูกันได้เนาะก็จบที่ ดับ S นั่นเอง เธอน่ะ เคยเห็นดวงจันทร์หรือเปล่า
Or just a dream?
ฉันหมายถึง ดวงจันทร์ดวงแรกเนี่ย โอ้ my god ปักซัด